ผู้ใดมาเขียนจดหมายอีหยังไว้เทิงโต๊ะนี่ จดหมายอีหยังเดี๋ยวนี้ เขียนจดหมายอีหยัง สวัสดีค่ะ ท่าน ผอ. เอกภพ โอ้ย ฮู้ฮอดชื่อเพิ่นตัวนี้ หนูเป็นลูกศิษย์เก่าของท่าน ผอ. ค่ะ เออ ดีดี ลูกศิษย์เก่า ตอนนี้เรียนจบปริญญาตรี มาทำงานที่กรุงเทพฯ โอ้ มีงานทำแล้วเนาะ แต่งงานแล้ว แต่ยังไม่มีลูกค่ะ คือหนูมีปัญหาจะปรึกษาค่ะ หนูไม่รู้จะปรึกษาใคร โอ้ มีเรื่องหยังเนาะ เรื่องสามีหนูค่ะ เอา คือว่าจั่งซั้น คือเขาเป็นคนที่เซ็กจัดมาก ห่วย ชอบมีเพศสัมพันธ์กับหนู ไม่ว่าหนูจะหุงข้าว ทำกับข้าว อ้าว คือเขียนลายมือขี้ร้ายลงเรื่อยบัดนี้ ล้างจาน อิหยังน้อบัดนี้ คืออ่านบ่ออกบัดนี้ แม่นสูเฮ็ดหยังกัน